สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับ Cooltae ก็พามาอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของเด็กๆ นักเรียนทุกคนเลยนะครับตอนนี้ Cooltae อยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนจินดาพรนะครับเป็นไงบ้างคิดถึงสระว่ายน้ำไหมครับเป็นไง Cooltae หนาวมากเลยเนี่ย ทั้งหนาวทั้งเหงาเลยนะครับ เพราะว่าเล่นน้ำคนเดียว ไม่มีเด็กๆ นักเรียนมาเลย Cooltae ค่อนข้างที่จะเหงามากเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะ Cooltae จะพาไปดูวิธีการเรียนการสอนวิชาว่ายน้ำนะ ตั้งแต่ป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีตั้งแต่ดำน้ำเป่าลม ตั้งแต่เก็บของตั้งแต่ใช้อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ Cooltae กับครูอีฟก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้ว เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่เราไปตามดูคลิปวิดีโอของที่เราจะเรียนว่ายน้ำกันในเทอมนี้ได้เลย
One, two, three, come on!
สัปดาห์ที่แล้วครั้งที่แล้วนะ Cooltae พูดถึงเรื่องอุปกรณ์การเรียนว่ายน้ำไปว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ Cooltae จะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆนี่ไงจำได้ไหมปลานิโม่แล้วก็ปลาฉลามน้อยของเรานะครับ แล้วก็ อุตรดิตถ์อ่ะไม่ใช่ อุโมงค์มหัศจรรย์ที่ Cooltae บอกไปนะครับครั้งที่แล้วอ่ะวันนี้เดี๋ยว Cooltae เริ่มจากพวกนี้ก่อนแล้วกันสาหร่ายนะครับเดี๋ยว Cooltae จะ ใช้ให้ดูว่าใช้ยังไงนะครับ พร้อมทั้งกับปลานิโม่แล้วก็ปลาฉลามน้อยเลยนะครับอ่ะ พร้อมกันหรือยังครับเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วใส่แว่นของเด็กๆ นักเรียนเลยนะครับ เตรียมดูนะ Cooltae ก็จะบอกว่านี่นะครับสาหร่าย Cooltae จะให้น้อง น้องอะไรดีนะ ไม่บอกหรอก Cooltae จะให้ลงไปแย่งกันเก็บเลยนะครับ นี่นะ Cooltae โยนแล้วไปเก็บ Cooltae หน่อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ปลาฉลามนะครับนี่เลย นีโม่อีกอันนึงนะครับ Cooltae ก็จะไปเก็บให้ โอเคนะครับ พร้อมตามไปกับ Cooltae ยังครับ 1 2 3นี่สาหร่ายมาแล้วครับมาไปเก็บตรงนู้นกันต่อไปเดี๋ยวหานีโม่ก่อนนีโม่อยู่ไหนไม่รู้1 2 3โอเคนีโม่มาแล้ว อ๋อ สนุกมากๆเลยนะนีโม่เหลืออีกอันนึงฉลามอยู่ไหนไม่รู้ปุ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเด็กๆช่วยคุณได้เก็บหน่อยแล้วหาปลาฉลามกันครับปลาฉลามอยู่ไหน หมดหรือยังหมดหรือยังครับ หมดหรือยังไหนลองแพนกล้องดูหน่อยสิหมดหรือยัง หมดแล้วหมดแล้วนะครับอันสุดท้ายนี้เลยนี่อันนี้เลย นี่เรียกว่าเด็กๆต้องอยากรู้แน่ๆเลยครับว่าวิธีการเล่นวิธีการทำมันทำยังไงนะครับอุโมงค์มหัศจรรย์เนี้ย นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวคุณจะ เอาตั้งไว้ตรงในน้ำก่อนนะครับนี่ตั้งไว้อย่างนี้ก่อน ปึ๊บแพนกล้องตามไปเลยครับ นะครับ ทีนี้นะ วิธีการเล่นนะครับ เราจะต้องทำท่าแบบนี้ ทำท่าเหมือนกับพุ่งจรวดที่คุณครูอีฟสอนไปเลยนะครับ แต่เราจะพุ่งต่ำไปดิ่งทะยานสู่ใต้ท้องทะเลนะครับ เตรียมตัวดูนะครับ ใส่แว่นตาให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าไม่ใส่น้ำเข้าตาไปไม่ถึงนะครับ ตั้งแขนแบบนี้เลยนี่ปึ๊บ หนึ่ง สอง สามปึ๊บ ว้าวเดี๋ยวคุณได้ขออนุญาตใส่หมวกแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมครับ อุปกรณ์สำคัญยังไงครับว่ายน้ำเนี่ยที่เราไม่มีหมวกนะครับ ถ้าเราไม่มีหมวกเนี่ย มันก็จะเห็นแต่ผมนะครับ <laughs> ตลกใช่ไหม รอบที่สองนะครับ เดี๋ยวผมได้ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเตรียมตัวหนึ่ง สอง สาม นี่เป็นไงกันนะ ถ้าอยากเล่นแล้วนะครับ ต้องช่วยกันรักษามาตรการโควิดให้ดีนะครับ จะได้กลับมาเรียนว่ายน้ำกันไวๆสำหรับวันนี้เรื่องการแนะนำอุปกรณ์การใช้อุปกรณ์ Cooltae ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ